สวยจังเลย
ความสุขนะ
ถ่ายแล้วลูก
ขออยู่เย็นเป็นขอรวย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 
สุขภาพแข็งแรงนะย่า
ทุกคน
ขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ เป็นที่รักของลูกๆทุกๆคน
ขออยู่เย็นเป็นสุขนะ
อยู่กันนานๆนะ จ้า
ขออยู่เย็นเป็นสุขนะขอรวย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 มากมากรวยเยอะๆ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเออ
เออ
อย่าลืมปัจจัยนะโยม
รวยมากมากเลย ขอรวยแล้วรวยอีกขอจะบอกใครขอรวยรวย
ทำแค่
มีมาเอง อ่ะพี่แซม
พี่แซม
ของใคร
อ่ะโอเค
อ้าวอ้าวดูปัจจัยด้วยโยม
ล้วงปัจจัย
ล้วงออกมา
ล้วงออกไม่ใช่ จ้าให้ญาติสุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยนะ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ จ้าอ่ะจ้าย่าใส่หัวหนูมั่งจ้า ย่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ
ย่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะไม่ป่วยขาไม่ป่วยคอนะ
ไม่ป่วยขาไม่ป่วยคอนะ
อ่ะพี่ชาให้เรามากค่ะ
เป็นสุขนะ
สาธุสาธุร่างกายแข็งแรงหายปวดหายเมื่อยทีนะ อ่า สาธุสาธุ
ขออยู่เย็นเป็นสุขนะขอร่ำให้รวยอ่ะ
จ้า
ขอรวยเยอะๆเออ
จ้า
จ่ายด้วยจ่ายด้วยห้าสิบ
เออ
อ่า
ยิ้มด้วยค่ะยิ้ม
หันหันไปหาโปเป้
ร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บ อย่าจนหายปวดเข่านะคะรูปยารูปยารูปยา
ขออยู่เย็นเป็นสุขนะ
อ่าบอกหัวหน่อย
ขอร่างกายแข็งแรง
โอเค
ขอรวย
อ่า ให้ยังชั่วเย็นสบาย
ถ้าแข็งแรงแข็งแรงนะ ไม่เจ็บไม่ปวดนะ
อ้าว
คอหายยัง
ขอร่ำให้รวยอ่ะขอรวยแล้วรวยอีกจ้ะจ้า
กำลังหายเยี่ยวอยู่พอดีเลย มันคั่งไปหน่อย ไอ้ไอ้นี่แปลว่าอะไร
ขอให้รวยรวยรวยขอให้แม่ขายดีขายดีขายดี
ทำไมไม่บอกรวยรวยหนูบ้างอะ
รวยรวยรวย ขอนกด้วยนกด้วย นกด้วยนกด้วย
เอานกขอด้วยได้นกขอด้วย
ขายดีขายดีขายดีเออขายดี กำลังหากำลังหาเยี่ยวใส่หัวอยู่พอดีผมตั้ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่ออกก่อนนะเดี๋ยวเจ๊แดงเจ๊รวยมานั่งนี่
โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งของถังเต็มเลย
อ้าว เอาเอาออก
โอ้โห
อันนี้ด้วยอ่ะ
อ่ะโอ้ถ่ายรูปลูก
อะไรหลายอย่างเลย
อ่ะ
โอ้ยอย่าเลย
โอ้ยมาช่วยกันหน่อยเร็ว
เราก็มีเราก็มี
สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานอีกนานแสนนานนะ สุขภาพแข็งแรงนะแม่
เอามาเนี่ยนะจะมานี่มาขอมานี่มาพวง
ของเราก็ซื้อมานะ เออไปเอามาดิอยู่ไม่ เอาไว้ อวยพรยัง
พอนาย
อะไรสายสาย
เออ เออ
สาธุ
ขออยู่เย็นเป็นสุขนะขอมีความสุขความเจริญขอให้รวยรวยรวย
สมพรฝากแม่
อ่ะนั่งเลย
จ้า
จ้าจ้าแป๊บนึงไม่ได้อ่ะ
อ่าเอาไปสาธุ
ไปต่อคิวต่อคิวต่อคิว เอา
ดูร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับเป้ เป้แบมือรอ
คุยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เอาวางค่ะ
มันไม่เห็น นู้นอ๋อโอเค
ดูดูดูก็รวยนะ
ทำไมมึงมีพวงด้วยวะ ขอให้
เออ
สามคนสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหมดหนี้หมดสินกำไรร้อยล้านกันเลยนะจ๊ะ
อันนี้พูด
อะไรผิดพลาดขออภัยเข้ามาด้วยนะจ๊ะ
พลาดไปไปขอโทษนะ ขอให้พ่อ เอ้ย ขอให้พ่อแม่ลุงตุ้ม แล้วก็โกโก้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ
ด้วย
ธุ
ขอให้รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะคิดอะไร
เดี๋ยวไหว้พระ
ปรารถนา
ทำอะไรที่ไม่ดีขอเอาโหสิกรรมไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ
จ้าขอให้จ้า เฮงเฮงรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะทำอะไรประสบความสำเร็จทุกประการ
อโหสิกรรมด้วยนะจ๊ะ
จ้า
อโหสิกรรมถ้าสมมติทำตัวไม่ดีหรือว่าทำอะไรที่ไม่ดีกับทุกคนกิมกุ้งมาเร็ว ไม่ได้ว่าจะเป็นวาวาจาหรือใจก็แล้วแต่นะจ๊ะทุกคน
รวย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 โอ้
เฮงรวย
อ๋อ
หนักหน่อย
โอเค
โอเค
รวยรอดปลอดภัย
อ่าไม่คนไม่คนอ่า
รวย
ไม่ใช่
เออถ่ายรูปไว้อยู่ในนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเป้จะอัดเป็นวิดีโอไว้ เอาเอาหน้าเข้ามา
สวัสดีจ้าโกโม
มาโอแอนมา
เห็นไหมอ่ะ
สาธุจ้ะสุขภาพแข็งแรงนะคุณ
ใช่แล้วค่ะเฮงเฮงรวยรวย
ใช่บ้านเอาเลย
เออ
สุขภาพแข็งแรง
คุณลสตรี
อ่าน้องแอนโกทำได้ใจนะคุณนะ
เอาใบโคนมาพูดใหญ่พูดดีว่ะอ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
ขอให้พระเล็กสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้
การค้าขายดีรุ่งเรือง
ให้ตำแหน่งใหญ่โตเรื่อยๆนะจ๊ะ
เป็นเจ้าอาวาสเล
พูดดีพูดดังๆพูดดังๆ
จ้าเป็นเจ้าอาวาส
ไม่ได้มา
จ้า
อ่านี่มาพูดดีพูดดีพูดดี
พูดดังๆพูดดังๆนะถือไมค์ไว้
ไอ้เนี่ยเดียดแล้ว
อ่ะเร็วกูมูร้องไห้แล้วแม่
หายไปไหนวะ
อยากมาไม่ได้มาเดี๋ยวเอาไปเอาไปส่งเชียงใหม่
หายแล้วหายแล้ว
หาหน้าหาได้เลยเอา
อ่า
ไม่ได้มาร้องไห้เลยไม่ได้มา
ถ่ายข้างในถ่ายข้างในหนึ่งสองสามเออโอเค
เอาใหม่นะ
อ่ะอีกทีอีกทีอีกที